เจ็บลึกกว่าเคย เจ็บช้ำกว่าใคร เกินกว่าใคร เพื่อนเราเคยรักกันมาก่อน ก่อนจะมารักเธอ เนิ่นนานเพื่อนเคยมีน้ำใจมาก่อน เพื่อนทำไมถึงทำอย่างนี้
เหลืออยู่ 18 นาทีนะครับ
เจ็บ
เพลงหาอยู่หากินก่อนนะครับ แล้วก็จะปิดร้านค้าของเรานะครับ
ไม่ลืม เจ็บ
เหลืออยู่ 18 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะปิดร้านค้าแล้วนะครับ สำหรับสาวๆท่านใดหนุ่มท่านใดนะครับ ที่ฟังการพูดสดๆนั่นคือเรื่องจริงนะครับ Happy Birthday นะครับกับประธานาธิบดีทุกประเทศ
บนหลังเขา
ดูดีๆนะครับ
เล่าเรื่องราวเก่า
เล่าเรื่องราวเก่าๆสู่ลูกหลานฟัง
ความรักแท้
ความรักแท้ไฮโลมีอยู่จริง แต่อดิศักดิ์น้อยลูกบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาด
ตามสาย
ก็รอที่หรือว่ารอโอกาสที่เกมขับรถของเราจะพุ่งขึ้นมา รออันดับหนึ่งของโลกเพื่อที่จะมาลงสนาม แล้วก็อดิศักดิ์น้อยลูกบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาดของเรา ก็ลงเขาเรียกว่าลงมาเล่นเดิมพันหรือว่า ขับแม้กระทั่งเมาส์ ขับแม้กระทั่ง แป้นพิมพ์ ขับแม้กระทั่งจอย ขับแม้กระทั่ง บังคับของหน้าจอสัมผัส อย่าลืมนะครับอดิศักดิ์น้อยลูกบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาดของเรา เรียนจบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในระบบจอยสติ๊กหรือว่าจอยที่ใช้บังคับเกมขับรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จอยทุกจอย เกี่ยวกับที่เราเล่นเกมทุกวันนี้ อดิศักดิ์น้อยลูกบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาดของเรา เรียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเรียนมาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชหรือว่าจังหวัดนนทบุรีตำบลบางพูดแต่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ รหัสไปรษณีย์11,000นะครับ
ยังอยาก
พบเจอ อยากเห็นรอยยิ้มอีกครา
น้ำ
ตาน้องทำนองเพลงแสนจะเศร้า สายลมคระเครา ผสมกับบ้องกัญชา โปรดจงรับรู้ รักนี้ไม่เคยสักขา เด็กคนนี้แหละที่เราจะหาเพื่อที่จะมาบริหารประเทศไทย
อุ้ย ชีเดีย
ทุกหลังในใจ เมื่อเธอจากไปไม่หวน นั่งคิดทบทวน ชีวิตก็เป็นอย่างนี้
แม่งรถบักไดยำมาวะ รัก
ที่คุณมี รักษาให้ดี
อะไรลูก ไปนอน แม่งไอ้ไมโครโฟนต่ำปากกู ไมโครโฟนซัดปากกู Happy birthday to you Happy birthday ประธานาธิบดีทุกท่านดูตีนกูดีๆไอ้เย็ดแม่มึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เปรตนรกไอ้พวก stupid ไอ้พวก idiot
ความหลังตาโน ทำนองเพลงแสนจะเศร้า เกมขับรถนั้น มึงมาโลดหมดทั่วโลก
จ้างกูก็บริยานไทยเล่นเกมขับรถ
รักนี้
ฮอตเกมคุณเข้าใจไหม วินนิ่งเข้าใจไหม วินนิ่งฮอตเพสเตชันฮอตบักท่านวิกรมประดิษฐ์ โซนี่ของกูละได้วิกรมประดิษฐ์เอ้ยถ้ากูไม่ได้ตั้งใจกูนี่จมแมงกันนี่ล่ะบักหัวคุ้ย บักเดี๋ยวกัน บักวิกรมประดิษฐ์บักสันดานซาดซัว ถ้ากูบ่ห้ามมึงไว้เมื่อนั้นรับรองว่ามึงตกหลุมล้อเขาแน่ขนาดรัฐบาลไทยบักหัวคุ้ยวิกรมประดิษฐ์กูขอบอกซ้ำนี่กูซื้ออดิศักดิ์ท่านี่เนียม
ให้เขาเข้าใจสักที
รักที่คุณมี รักษาให้ดีก่อนสาย รักที่คุณมี รักษาให้ดีก่อนสาย
นี่แต่เกิดแล้วครับถ้ามาฟังบักอดิศักดิ์ ธานีเนียมบักวิกรมประดิษฐ์ เข้าใจไหม ซุ่มมันนี่หัวมันหัวหมอซะเขาเจ้าเอิ้น แต่สู่หัวอดิศักดิ์ ธานีเนียมไม่ได้ดอกเข้าใจไหมไอ้ประเภทที่ว่าส่วนคนนั้นคนนี้ไป เข้าใจไหมโอ้ยเขาเอิ้นลูกไม่เก่าแต่สมัยเป็นหนุ่มเริ่มเป็นบ่าวแวก จำไว้ได้พ่อแม่พี่น้องประเทศไทย
กลับมาแล้วคนดี มาทวงความสัมพันธ์เมื่อครั้งก่อน ก่อนที่เราจะจากกัน
ความสัมพันธ์ยังผูกพัน
จึงได้ย้อนคืนกลับมา กลับมาพบเพราะคิดถึง
สำหรับเสียงผมก็แหบแห้งพอดีนะครับ พอดีร้องเพลง Why Not Seven นะครับ แล้วก็รักเรือล่ม แล้วก็อีกจำนวนมากมายนะครับ สำหรับคืนนี้ที่ร้านค้านายอดิเทพธานีของเราก็ใกล้จะปิดร้านค้าลงแล้วนะครับ
จะเก็บความฝันเพื่อวันต่อไป ย้อนคืนมาต่อเติมฝัน
ย้อนคืนมาใหม่ความฝัน
คำ
สุดท้ายที่เธอบอกมา
ของฉันที่ดูอ่อน
มา มากินขี้กูนะ สมัยเป็นบ่าวนี่ โอ้ย บักซักปวดเยี่ยว จับถ้วยเยี่ยวให้เด้อเพื่อน เออ อีนี่ล่ะ เว้าสำเร็จขั้นเว้า
เนิ่นนานที่ฉันจากไป